ขยันเรียนเรียนอะไรก็จะรู้ ขยันดูดูอะไรก็จะเห็น ขยันทำทำอะไรก็จะเป็น ไม่มัวเล่นขยันทำก็จำเริญ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินนฺโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะเชิงบูรณาการ มาเล่าเป็นเพื่อนท่านผู้ฟัง เพื่อเติมเต็มและสร้างบุญบารมีไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่องขยันดีมีความสุข ขยันเป็นคุณลักษณะที่ดีงาม ที่มีในผู้ใดแล้ว ผู้นั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าคบน่าสมาคม เข้าไปเป็นเพื่อนหรือร่วมกิจกรรมงานน้อยใหญ่ เพราะฉะนั้นความขยันเป็นเสน่ห์ที่สามารถสร้างได้พัฒนาได้และทำให้ดีให้เด่นเจริญรุ่งเรืองได้มากยิ่งขึ้นในชีวิตของคนเรา ขยันอย่างไรถึงจะเรียกว่าขยันดีและนำไปสู่ความสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย 1. ขยันคบมิตรดี ขึ้นชื่อว่าเพื่อนดีมีเท่าไหร่เป็นกำไรของชีวิต ไม่จำเป็นต้องมากมายอะไร5 คน 10 คนหรือมากเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับหลายๆคนที่มีเพื่อนดี เพราะคนที่มีมิตรดี เหมือนมีแก้วสารพัดนึก นึกจากได้งาน เขาก็หางานที่ดีๆแนะนำงานที่ดีให้เราหรือชี้ช่องแนะนำทางการทำงานที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี เพื่อนที่ดีก็จะให้เกียรติเราไม่ดูถูกไม่เอาเปรียบไม่กลั่นแกล้ง เพื่อนที่ดีจะห้ามปรามเราเมื่อเวลาประมาทพลาดพลั้งเผลอในการดำเนินชีวิตหรือในการทำงาน หรือในการทำกิจกรรมกิจการอะไรก็ตาม เพื่อนที่ดีจะบอกข้อที่ถูกต้องให้เราชัดเจน และเป็นกำลังใจได้ เพื่อนที่ดีจะห้ามปรามเราเวลาเราผิดพลาดพลั้งเผลอเผลอเลอคึกคะนองหรือตั้งอยู่ในความประมาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย การที่เราคบเพื่อนดีเป็นมงคลกับชีวิต ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า บัณฑิตานันจะเอตัมมังคารมุตตมัง แปลว่าการคบค้าสมาคมกับบัณฑิตหรือคนดี เป็นมงคลกับชีวิต 2. ขยันหาความรู้ ขึ้นชื่อว่าความรู้เป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล ยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ยิ่งกว่าทรัพย์สินอื่นทั้งหลายบรรดามีในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นความรู้หรือสติปัญญาเนี่ย ปัญญาคือความรอบรู้นี่สำคัญมากท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะปัญญาเมื่อเรามีมากเข้าใจถูกต้องชัดเจนถ่องแท้ สามารถใช้ปัญญาให้เกิดทรัพย์ คือทำงานให้ประสบความสำเร็จ มีรายได้ มีค่าตอบแทน หรือมียศมีศักดิ์ มีการเคารพยกย่องเชิดชูบูชา ก็อาศัยความรู้นี่แหละท่านผู้ชมทั้งหลาย ปราชญ์จึงกล่าวไว้ว่าความรู้นี่หนามีค่ามากกว่าทรัพย์นับแสนนับล้าน เพราะขึ้นชื่อว่าปัญญาความเฉลียวฉลาดเมื่อมีแล้ว คนขโมยปล้นจี้เอาไปไม่ได้ น้ำท่วมก็ไม่ไป น้ำไหลมันก็ไม่หาย ไฟไหม้มันก็ไม่มอดไหม้ไป ลมพัดมันก็ไม่ได้หนีไปไหน เพราะฉะนั้น การแสวงหาความรู้หรือปัญญา เป็นของจำเป็นและสำคัญที่จะนำชีวิตคนเราไปสู่ความเจริญความก้าวหน้าความอยู่ดีมีสุขมียศมีเงินมีงานมีกิจการน้อยใหญ่ทั้งหลาย ก็อาศัยความรู้ ยศศักดิ์ตำแหน่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นงานราชการงานรัฐวิสาหกิจ เป็นผู้ประกอบการเป็นลูกจ้างหรือทำงานอิสระอะไรก็ตาม ก็หนีไม่พ้นความรู้นั่นแหละท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นความรู้จึงมีมากมายก่ายกองบนโลกใบนี้ ความรู้ปราชญ์ท่านแบ่งเป็นสองแขนงใหญ่ๆ หนึ่งความรู้ทางโลกท่านเรียกว่าโลกิยปัญญา ปัญญาที่เกี่ยวกับโลกที่เราอาศัยกินนอนพักผ่อนสืบพันธุ์หลบภัยนี่แหละครับ ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยแสวงหาประกอบอาชีพมาเลี้ยงตนเลี้ยงคนในครอบครัว นะทำธุรกิจติดต่อประสานงาน กิจการกิจกรรมน้อยใหญ่ทั้งหลาย เป็นความรู้ทางโลกเพื่อแสวงหาปัจจัยสี่ ความรู้ท่านที่สองท่านเรียกความรู้ทางธรรมหรือเรียกว่าโลกุตตรปัญญา เป็นความฉลาดรอบรู้ในเชิงคุณธรรมจริยธรรม ที่จะยับยั้งชั่งใจตัวเอง ไม่ให้เป็นคน คิด แคบใฝ่ต่ำ เป็นคนที่คิด เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เห็นแก่ความสนุกสนานมัวเมา นั่นคือความคิดที่ไม่ดี และให้เป็นคนพูดจาไพเราะสุภาพนุ่มนวล เคารพผู้อื่นเว้นคำหยาบเว้นคำส่อเสียดเว้นคำเพ้อเจ้อพูดคำเท็จ เว้นคำที่มันหาความจริงใจจริงจังไม่ได้ คำที่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อาจจะพูด คึกคะนองสนุกสนานแต่มันไม่เกิดประโยชน์ท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญาในทาง ธรรม ก็โยงใยไปถึงเรื่อง ความรู้ที่เป็นเรื่องรักษาจิตใจของเรา ให้เป็นคนใจดีใจงาม ใจหนักแน่น ใจที่ไม่ไปหลงมัวเมากับความละโมบโลภมากจนผิดศีลธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง ใจเราไม่ไปโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังอาฆาตพยาบาท เบียดบังผู้อื่นหรือทำร้ายตัวเอง ในขณะเดียวกันใจที่ได้รับการฝึกดีแล้วนี่มีความรู้ทางธรรมมากก็จะไม่เกิดความหลง หลงในการกิน หลงในกามหลงในเกียรติหลงในคำยกยอปอปั้น หลงในทรัพย์สินที่มีหรือหลงในความรู้ที่ได้ที่เป็น หรือหลงอะไรมันก็ไม่ดีนะท่านผู้ชม ให้มีสติยับยั้งชั่งใจ รู้ประมาณตนประมาณคนประมาณงานประมาณเหตุการณ์ เรียกว่าให้พอดีพอเหมาะ ไม่เกินไป อะไรถ้าเกินไปก็มีปัญหาทุกเรื่องท่านผู้ชมทั้งหลายกินเกินไปขับรถเร็วเกินไปใช้จ่ายเงินทองมากเกินไปเที่ยวเกินไปกินเกินไปนอนเกินไป สนุกสนานเกินไปมันไม่ดีทั้งนั้นแหละ อะไรที่เกินเนี่ยมันไม่ดี <laughs> ความดันสูงเกินไปก็สุ่มเสี่ยงอีก <laughs> เพราะฉะนั้นเป็นหนี้เป็นสินมากก็ไม่ดีอีกมันเกินอ่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นมีความรู้ขยันหาความรู้คู่คุณธรรม อย่าหาความรู้ทางโลกอย่างเดียวชีวิตจะเศร้าโศกเสียใจเพราะไม่มีธรรมะไปประคับประคอง ไม่เห็นสัจธรรม ไม่รู้จักประมาณตนไม่รู้จักความพอดีพองาม ชีวิตมันจะมีความสุขได้อย่างไร 3. ขยัน แล้วสู้งานเช้าค่ำงานหนักเอาเบาสู้ อันนี้คือคนที่ขยันแล้วมีความสุข หนักก็เอา ไม่บ่ายเบี่ยง พยายามที่จะทำหรือลงมือทำงาน คนที่เคยทำงานเบาสบายในปัจจุบันเนี่ยหลายคนทำงานหนักมาแล้ว ผ่านวิกฤตมาแล้ว อดตาหลับขับตานอนแบกหามสู้งานทนงาน เอาใจใส่งานรับผิดชอบงานกระตือรือร้นในงานในหน้าที่รับผิดชอบ ทุ่มเทเสียสละ ก็เรียกว่าขยันทำงาน ชีวิตจะสดชื่นเบิกบานมั่นคงมั่งคั่ง แต่ถ้าบ่ายเบี่ยงเกี่ยงงานหนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้ ทำอะไรก็ลุ่มลุ่มดอนดอนครึ่งครึ่งกลางกลาง แล้วชีวิตมันจะมีความสุขได้อย่างไรหรือถ้ามีความสุขก็ความสุขแบบลุ่มลุ่มดอนดอน ความสุขแบบ ประเดี๋ยวประดาวอ่ะมันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนหรือไม่ยาวไกล เพราะฉะนั้น ขยันสู้งานอย่าไปขยันหลบงาน ขยันหนีงาน ขยัน เขาเรียกว่าอะไรใช้ต่อคนอื่นให้คนอื่นทำให้ นะ เขาเรียกว่า บ่ายเบี่ยงเกี่ยงงานไม่สู้งาน ชีวิตไม่ก้าวหน้าไม่ก้าวไกลอย่างแน่นอนเพราะอยากมีความสุขอยากมีความเจริญรุ่งเรืองต้อง ทำงานมีความสุขกับการทำงานดีกว่าไปสนุกสนานสำราญบนบ่อนไพ่บาร์คลับละครโขนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นขยันทำงานชีวิตท่านจะมีช่องทางที่ดีขึ้นเก็บหอมรอมริบ มั่นคงครอบครัวอบอุ่น มีรายได้ชัดเจนมีการวางแผนรายได้รายจ่ายรายรับ ทำงานด้วยความกระตือรือร้นขนขวาย มีความสุข ทั้งงานที่ที่บ้านและงานที่ทำงานของเรางานประจำ 4. ขยันทำหน้าที่ หน้าที่ทำให้คนเรามีคุณค่ามีคุณประโยชน์ และเป็นที่ยอมรับนับถือ เพราะหน้าที่จะบ่งบอกถึงความสามารถของคนเรา เพราะหน้าของคนเราก็มีอยู่3หน้าท่านผู้ชมเลยทำ3หน้านี้ให้ดี 1หน้านอกบอกความงาม 2หน้าในบอกความดี 3หน้าที่บอกความสามารถ หน้านอกบอกความงามก็คือรูปพรรณสันฐานสูงต่ำดำขาวอ้วนผอมผมหยิกเหยียดตนหน้าไข่ใบตัด นะผิวขาวผิวดำแดงผิวเหลือง สิ่งเหล่านี้หน้านอกบอกความงาม นะเอาให้พอดีพองาม หน้าในบอกความดี หน้าด้านในก็คือภายในจิตใจของคนนั้นเป็นคนหนักเอาบอสู้สู้งานไหมมีความอดทนมีความอดกลั้น มีความเข้มแข็งมีความสุภาพอ่อนโยนไหมมีสัมมาคารวะไหม มีความกระตือรือร้นมีแรงจูงใจที่ดีหรือเปล่า ก็ไปดูเรื่องจิตใจ รู้จักปรับตัวเข้ากับคนอื่นยอมรับความแตกต่างของคนที่อยู่ร่วมกันให้เกียรติเขาไม่ดูถูกเขา รักด้วยความเมตตาจริงใจจริงจัง เป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรที่น่ารักกันหรือยัง หน้าที่บอกความสามารถคนเรามีหน้าที่ทุกคนนะผู้ชมทั้งหลายหน้าที่ที่คนเราทำเนี่ยจะบ่งบอกถึงว่าคนนั้นมีความรู้แค่ไหน มีจินตนาการมีวิสัยทัศน์มีวิธีคิดมีการดำเนินชีวิตทางใดให้ดูหน้าที่ที่เขาทำ เขามีหน้าที่อะไร แต่เมื่อเขามีหน้าที่แล้วเขาทำหน้าที่ได้ดีไหม เต็มที่เต็มกำลัง สมกับที่ได้นั่งอยู่ในตำแหน่งหน้าที่นั้นหรือเปล่า นี่เรียกว่าสมเกียรติสมฐานะ ก็ไปดูหน้าที่เพราะหลายคนที่มีหน้าที่แล้วทำได้ดีมาก ควรแก่การชื่นชมปรบมือให้เกียรติให้รางวัล หลายคนที่เก่งๆเขาก็สร้างอนุสาวรีย์ให้ท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นเกียรติประวัติ แต่บางคนก็นั่งทำหน้าที่เฉยๆแต่ทำไม่เต็มที่ ทำน้อยแต่อยากได้มากไม่ทำแต่อยากจะได้เยอะๆอย่างนี้มันก็ดูอย่างไรมันก็ไม่มีความสุขอ่ะ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ที่มีให้เต็มที่เต็มความสามารถเต็มกำลังเต็มความรู้ที่เรามี และหน้าที่ตรงนั้นแหละจะส่งผลผลักดันให้เราได้มีความสุขมีความภาคภูมิใจ เข้าทำนองว่าเมื่อทำหน้าที่ดี มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าก็มีความหวัง มองไปข้างหลังก็มีความภาคภูมิใจ อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความอบอุ่นภาคภูมิใจเพราะได้ทำหน้าที่เอาไว้ 5. ขยันมีน้ำใจ การ แสดงน้ำใจไมตรีท่านผู้ชมทั้งหลาย มันบ่งบอกถึงจิตใจของคนเรา ว่ามีความสุขในใจไหม พร้อมที่จะมีน้ำใจต่อคนรอบข้างไหม สังเกตได้ง่ายคนมีน้ำใจท่านผู้ชมทั้งหลาย 1. มีสัมมาคารวะ รู้จักไปลามาไหว้ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เรียกว่ามีสามอ่อนอยู่ในตัวทุกที่ทุกแห่ง 1. มีกายที่อ่อนน้อม นี่เราสังเกตเห็นได้ 2. เขามีวาจาที่อ่อนหวานไพเราะสุภาพนุ่มนวล 3. มีจิตใจที่อ่อนโยนหนักแน่น เข้มแข็งมีสมาธิ มีความสงบเมื่อถึงคราวสงบ มีความ สง่างามหนักแน่น เมื่อเจอเหตุการณ์ที่หนักหรือเจอปัญหา พร้อมที่จะยอมรับและแก้ไขอย่างมีสติสุขุมลุ่มลึก เพราะความมีน้ำใจเนี่ย ก็สำคัญ น้ำใจในยามที่ตกทุกข์ได้ยาก เนาะ สังเกตได้เนาะ หนึ่งน้ำใจในยามจนท่านผู้ชม คนเรามันมีบางช่วงบางตอนของชีวิต มันตกอับอาภัพย่ำแย่ ข้าวจะกินอาหารจะรับประทานเสื้อผ้าจะนุ่งห่มเงินทองจะใช้จ่ายสุขภาพโรคภัยปัญหาครอบครัวปัญหาหนี้สินอู้เยอะแยะเลย ก็ดูน้ำใจกับคนรอบข้าง ยามเราจน หรือยามที่เราขัดสนลำบาก ดูน้ำใจของลูกหลานญาติมิตรที่อยู่ใกล้เคียง 2. น้ำใจของคนเราที่ควรจะขยันก็คือน้ำใจในยามที่เจ็บ ในยามเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครปรารถนาความเจ็บป่วย ไม่ว่าเขาจะอยู่ในฐานะที่เป็นเด็กน้อย เป็นหนุ่มเป็นสาว หรืออยู่ในวัยกลางคน เป็นพ่อบ้านเป็นแม่เรือน หรือเป็นผู้สูงอายุก็ตาม ไม่มีใครปรารถนาโรคภัย ไข้เจ็บทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชม เวลาป่วยทำไมต้องทานยา เวลาป่วยทำไมต้องนอนห่มผ้าพักผ่อน ถ้าหนักๆทำไมต้องไปหาคุณหมอไปฉีดยา ถ้ามันหนักๆก็ต้องผ่าตัด สายแสง หรือใช้วิธีบำบัดรักษาอะไรตั้งมากมาย นั่นหมายความว่าคนเราไม่ปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บ จึงต้องเข้าสู่ขบวนการป้องกันรักษาเยียวยาให้หาย โรคบางอย่างก็แค่บรรเทา โรคบางประเภท ก็แค่ทุเลานิดหน่อย โรคบางอย่างก็แค่ชะลอไว้ โรคหลายโรคเราก็รักษามันไม่ได้ เพราะมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย หรือคือเกิดแก่เจ็บ แล้วก็ตายไงท่านผู้ชม มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้ ทุกคนต้องพบต้องเจอทุกคนหนีไม่พ้น เหมือนเราไปงานศพ ตาลปัตรของพระสวดพระอภิธรรมสี่รูปมักจะเขียนว่าไง ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น นั่นหมายถึงภาวะสุดท้ายที่จะต้องเคลื่อนย้ายถ่ายเทออกจาก โลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้ว มันตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะมีน้ำใจในยามเจ็บไข้ได้ป่วย ต่อมาน้ำใจในยาม จาก คนเรามีน้ำใจกันอยู่อีกยามที่สามคือยามจาก คนเราจากกันอยู่สองยามท่านผู้ชม ยามเป็นกับยามตาย ยามเป็นเห็นน้ำใจได้ของฝากบอกความเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรเป็นสหาย เคารพให้เกียรติคิดถึงโอกาสหน้าพบกันใหม่ นั่นคือจากกันในตอนที่มีลมหายใจ ยามที่สองคือจากกันยามตาย ได้เห็นพวงหรีดได้เห็นรายชื่อไปเป็นเจ้าภาพ ได้ไปส่งสการเผาผีกี่ศพกบธาตุหยาดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้ นั่นคือการจากกันยามตาย เพราะฉะนั้นมีน้ำใจในยามจากก็แสดงให้เต็มที่เพื่อเขาเพื่อเราไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่ใช่ญาติของเราก็จะเป็นญาติของเขาเมื่อรู้จักเกี่ยวข้องหรือ เคยได้รับน้ำใจไมตรีซึ่งกันและกันก็สงเคราะห์ช่วยเหลือกัน ยามที่สี่ก็คือยามเจ๋ง ยามโชคดีมีชัยแน่นอนมีแต่คนรู้จัก มีแต่คนอยากไปหาเขาทำนองว่าเพื่อนกินหายาก เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากเนี่ย เวลาสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงอุ้ยมีแต่คนรู้จักเนี่ยได้รับยศศักดิ์ได้รับความสำเร็จมีแต่คนอยาก เป็นเพื่อนมีแต่อยากคนไปหา แต่พอเวลาทุกข์มาเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมันยามเจ๋ง ก็เป็นธรรมดามีคนอยากรู้จักแสดงน้ำใจกับเรา แต่น้ำใจเราก็พึงแบ่งปันอย่างน้อยสุดน้ำใจที่เราควรแสดงแล้วมีความสุขก็คือน้ำใจกับพ่อแม่กับพระที่อยู่ในบ้าน เคารพให้เกียรติให้ข้าวให้น้ำให้ขนมให้เสื้อให้ผ้าให้ที่อยู่ให้ความรักให้ความเคารพท่าน อย่างนี้เป็นความสุขท่านผู้ชม เพราะมีน้ำใจกับบิดามารดา ชีวิตเราจะก้าวหน้ามีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ต่อมาก็มีน้ำใจกับครูบาอาจารย์เคารพเชื่อฟัง ลูกหลานที่อยู่ในโรงเรียนก็ตั้งใจเรียนนั่นแหละคือการแสดงน้ำใจต่อครูเคารพครูบาอาจารย์และมีโอกาส เติบโตแล้วทำงานการแล้วก็กลับ คืนกำไรไปให้กับสถานศึกษาคืนกำไรไปให้บุพการีคุณพ่อคุณแม่บ้าง คืนกำไรไปให้สถานศึกษาบ้าง คำว่าบ้างก็คือให้แบ่งปันไปไม่ใช่เงียบเฉยได้กินได้อยู่มีเงินมีงานแล้ว นึกถึงเบื้องหลังก่อนที่เราจะมาเป็นอะไรได้ทุกวันนี้เรามาจากไหนมาจากสถานที่ใดสถานที่ใดมีบุญคุณกับเราคนใดมีบุญคุณกับเราลองย้อนไปดูท่านผู้ชมมันเป็นความสุขที่ละเอียดอ่อนเป็นความสุขที่ภาคภูมิใจมาก ถ้าคนไหนทำได้ มันเป็นกุศลอย่างแรง มันเป็นความสุขลึกๆที่เราสามารถย้อน ไปดูอดีตที่เราเคยอยู่เคยกินเคยนอนเคยเรียนเคยศึกษาครูบาอาจารย์ที่เคยสอนโรงเรียนที่เราเคยศึกษาวิทยาลัยมหาวิทยาลัย เราจะมีความสุขมีความภาคภูมิใจ ต่อมา ขยันให้อภัย คือยกโทษให้ จะเป็นคน เจ้ากี้เจ้าการ คือเป็นคนเจ้าอารมณ์เจ้าโทสะ มีโทสะเป็นเจ้าเรือน คือเป็นคนขี้โกรธขี้เกลียดขี้น้อยใจ มีโลภะเป็นเจ้าเรือน มีความระโมบโลภมากอยากได้จนร้อนตัวร้อนใจ จนกระทั่งหากลโกงอุบายเพื่อให้ได้ทรัพย์สินของคนอื่น ด้วยวิธี ได้มาในทางที่ไม่ถูกศีลไม่ถูกธรรม มี โมหะคือความหลงเป็นเจ้าเรือน หลงความคิดตัวเองว่าฉลาดเฉลียวหลงความ เงินงานที่ตัวเองว่าหาได้เองอยู่กินเอง จนไม่ได้นึกถึงสิ่งที่เราได้มา กว่าเราจะเป็นอะไรได้ทุกวันนี้ทุกคนมีเบื้องหลัง ทุกคนมีที่มา เหมือนต้นไม้จะออกดอกผลิผล ที่ กิ่งก้านใบในเบื้องบน มันก็ต้องมาจากเมล็ด มาจากการปลูกการเพาะ มาจากน้ำจากดินจากปุ๋ยจากอากาศ กว่าจะมาเป็นผลไม้ให้เราดื่มกินชีวิตคนเราก็เหมือนกันกว่าจะเป็นคุณฉันเธอยศเงินงานได้ทุกวันนี้ เราก็มาจากดินก็คือมาจากบ้านมาจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง โกรธเกลียดอะไรกันก็ให้อภัยยกโทษไม่ถือโกรธให้อภัยใจเราจะมีความสุขให้อภัยใจเราจะเป็นอิสระให้อภัยใจเราจะสูงส่ง ให้อภัยใจเราจะมีความหนักแน่น และมั่นคง ให้อภัยใจเราจะปลอดโปร่งโล่งใส ให้อภัยเหมือนยกหินออกจากอกนั่นเองเพราะฉะนั้นเรียนรู้ให้อภัยใจคุณจะมีคุณภาพที่ดีงามและพร้อมที่จะทำงานใหญ่ในอนาคตต่อไปอันใกล้นี้ 7. ขยันแก้ไขพัฒนาตนเอง เรามีความทุกข์อยู่ หลายช่วงตอนท่านผู้ชมทั้งหลาย โดยเฉพาะทุกข์กับคน ปรารถนาให้คนนู้นเก่งฉลาดมารยาทดีมีน้ำใจ ขยันรับผิดชอบ นี่เราปรารถนากับคนอื่นนะ แต่มันก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอกท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ก็ยังมีความหวังมีความปรารถนาอยู่นั่นเอง พ่อแม่ก็จะปรารถนาเช่นเดียวกับลูกๆทุกคน ปู่ตายย่าทวด ก็หวังว่าลูกหลานจะดีมีน้ำใจรับผิดชอบกระตือรือร้น ไม่ทอดทิ้งนิ่งดูดาย นั่นคือเขาอยากให้คนเหล่านั้นเป็นเช่นนั้น แต่หลายครอบครัวก็ได้สมใจ ภูมิใจดีใจแต่หลายครอบครัวก็ได้ปานกลาง หลายครอบครัวน่าสงสารมากได้เล็กๆน้อยๆและที่น่าสงสารมากๆก็คือไม่ได้เลย กลับถูกทำร้าย ถูกนินทา ถูก เบียดบังอีกก็มีอยู่แต่ก็เป็นจำนวนน้อยท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะไปแก้ไขคนอื่นได้ทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ทำพยายามสอนแนะนำบอกกล่าวอย่างน้อยมันก็ต้องดีขึ้นแม้จะไม่ได้ 100% 50 60% 70% ก็ถือว่าดีแล้ว แต่ขยันแล้วมีความสุขคือแก้ไขพัฒนาตัวเรา เพราะตัวเราทุกอย่างในตัวเราทุกคนท่านผู้ชม แก้ไขได้พัฒนาได้ หมายถึง3อย่างนี้พัฒนาได้ทุกคนทำได้ขอให้เปิดใจ เราก็จะเห็นสิ่งที่มีค่าที่รับการแก้ไขพัฒนาได้ 1. พัฒนากาย ให้กายสะอาดสะอ้าน ให้กายเคลื่อนไหวไปให้เป็นประโยชน์ให้กายนั้นสุขภาพดีแข็งแรง นั่นเรียกว่าพัฒนากายให้ ดูดีมีสง่า 2. พัฒนาวาจา การพูดจาให้สุภาพนุ่มนวล น่าฟังมีสาระเป็นประโยชน์มีวรรคมีตอน มี ขบขันบ้างมีตลกบ้างนะฮะมีความรู้มีข้อคิดได้สติเพิ่มปัญญา หรือพูดให้ละชั่วกลัวบาป แล้วก็ฝึกเรียนรู้ศึกษา พัฒนาได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาก็พัฒนาจิตใจ ให้เป็นคนจิตใจหนักแน่น ให้เป็นคนมีสมาธิ สิ่งเหล่านี้ก็ฝึกได้แก้ไขได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทันโตเศธโทมนุษเสสุ มนุษย์ที่ฝึกดีแล้วจะเป็นบุคคลที่ประเสริฐ คำว่าประเสริฐก็คือเป็นคนที่น่าเคารพ อยู่ดีมีสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขทางโลก ที่เลิศล้ำ มีความสุขทางคำที่เต็มเปี่ยม เพราะฉะนั้นการที่มีจิตใจดีงาม จิตใจสงบเยือกเย็น มีจิตใจหนักแน่น จิตใจรู้เท่าทันบุญที่เข้ามารู้จักรักษาบำรุงให้ดี จิตใจรู้ทันบาปอกุศล ที่เข้ามาเบียดบังทางความคิดการพูดการกระทำ รู้จักยับยั้งชั่งใจบรรเทาละวางสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้น ความสุขที่จะขยันได้เพิ่มเติมคือขยันแก้ไขพัฒนากายวาจาจิตของเราอยู่เนืองนิด ชีวิตเราจะมีความสุข ขอบคุณที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมจากวัดเจดีย์สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย ขอให้สิ่งที่ดีมีมงคล เกิดขึ้นกับกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวเจริญพร